สายตรงจากห้องพยากรณ์ กรมอุตุนิยมวิทยา
สวัสดีครับ คุณผู้ฟังครับ สวัสดีคุณไลล่า สวัสดีคุณอรณิชา สุขสุดสัปดาห์เปิดสภาเตือนภัยบูรณาการข้อมูลลดความสูญเสียจากภัยพิบัตินะครับ วันนี้เราจะคุยกับอาจารย์ดรไพบูลย์นวลนิล นักแผ่นดินไหว แห่งคอหงส์จังหวัดสงขลานะครับ อาจารย์ไพบูลย์สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าสงขลาช่วงนี้เป็นไงฝนฟ้าอากาศดีไหม
ก็ช่วงบ่ายๆก็ก็ตกครับ แต่ว่าก็ไม่ไม่หนักครับ อ่า บางเฉพาะพื้นที่ครับ
อื ม
ปีนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะดีหน่อยก็คือยังไม่มีหน้าแล้งนะครับ
ครับ โอ้
ก็คือฝนหยอดให้มาเรื่อยๆนะครับ
โอ้
ก็
<laughs> ครับ
อ่าแต่ว่าก็ ขอว่าหยอดมาเรื่อยๆแต่ว่าอย่าให้หนักก็แล้วกัน เดี๋ยวคนจะกังวลเรื่องน้ำท่วมอีกลำบากกันอีกไม่ใช่อะไร
ครับ วันนี้จะคุยกับอาจารย์ไพบูลย์อยู่สองเรื่องด้วยกันนะครับ
ครับ
เรื่องที่หนึ่งก็คือทันทีที่ท่านนายกรัฐมนตรี ท่านอนุทินชาญวีรกูลได้รับการโปรดเกล้าเลยนะครับวันนั้นท่านแถลงทันทีเลยหนึ่งในสี่ภารกิจเร่งด่วนก็คือ
ครับ
ระบบการแจ้งเตือนภัยนะครับก็จะเรียนถามอาจารย์ไพบูลย์ในฐานะที่ก็ต้องบอกว่าอาจารย์ก็เป็นนักเตือนภัยคนหนึ่งนะครับมีข้อคิดเห็นเรื่องนี้ยังไงนะครับส่วนอีกประเด็นหนึ่ง พี่น้องผู้คนในสังคมที่ติดตามข้อมูลอาจารย์ดรไพบูลย์นวลนิลเนี่ยนะครับก็จะ มีความรู้สึกเสมือนว่า อาจารย์ไพบูลย์เนี่ยจะยืนหยัดอยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับข้อมูลคำทำนายทายทักของของหมอดูหรือว่าผู้วิเศษ <laughs> นะครับ จะถามอาจารย์ว่าอาจารย์จะเปิดใจสักนิดได้ไหมนะครับฟังเขานิดหนึ่งได้ไหม นะฮะเพราะว่ามันก็มีเสียงสะท้อนอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะ ไอ้การที่มีคนออกมาเตือนเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ดีดีกว่าไม่มีใครออกมาเตือนนะครับเดี๋ยวจะคุยรายละเอียดเรื่องนี้กับอาจารย์ดรไพบูลย์นวลนิลนะครับ
ครับได้ครับ
ไปติดตามเรื่องของข้อมูลฝนฟ้าน้ำท่านะครับช่วงนี้ก็เข้าสู่ช่วงของกลางเดือนกันยายนนะครับข้อมูลณขณะนี้ตั้งแต่ต้นปีจนถึงขณะนี้ฝนสะสมทั่วประเทศนะครับก็อยู่ในเกณฑ์สูงกว่าค่าเฉลี่ยปกติในทุกภาคนะครับส่วนสถานการณ์น้ำท่าน้ำต้นทุนน้ำใช้การได้ณขณะนี้เรามีมากกว่าปีหกเจ็ดนะครับสถานการณ์อุทกภัยน้ำไหลหลากตอนนี้มีอยู่ทั้งหมดสิบจังหวัดนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นบริเวณพื้นที่ลุ่มต่ำที่ติดกับลำน้ำสายหลักนะครับโดยเฉพาะที่พิษณุโลกพิจิตรพระนครศรีอยุธยานะครับพระนครศรีอยุธยานี่ก็มีเรื่องเศร้า มี คนจมน้ำเสียชีวิตไปแล้วหนึ่งรายนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีพื้นที่จังหวัดสิงห์บุรีอ่างทองสุพรรณบุรีนะครับช่วงนี้ก็มีน้ำล้นตลิ่งเข้าไปไหลท่วมนะครับส่วนสถานการณ์ การคาดหมาย เรื่องของฝนฟ้าอากาศหลังจากนี้นะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงข้างหน้า ทุกภาคของประเทศไทยนะครับก็ยังมีโอกาสมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่นะครับกทมวันนี้ก็มีฝนอยู่ในเกณฑ์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับหลังจากนั้นวันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบหก กันยายนก็ยังมีโอกาสฝนตกหนักสลับเบาเกิดขึ้นได้ในทุกภาคนะครับ ส่วน วันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบห้า นะครับฝนจะกลับมาตกเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนัก เกิดขึ้นได้ในทุกภาคนะครับเนื่องจากในช่วงวันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบห้า ร่องมรสุมหรือว่าร่องฝนก็จะเลื่อน ลงมาพาดผ่านทางพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ภาคกลางนะครับมีแนวโน้มว่าในช่วงวันที่ สิบเจ็ด ถึง วันที่ ยี่สิบห้า เนี่ยนะครับจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับปกคลุมอยู่แถวบริเวณทะเลจีนใต้นะครับเพราะฉะนั้นสรุปสถานการณ์จากนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนกันยายนฝนในประเทศไทยก็ยังมีตกหนักสลับเบาอย่างต่อเนื่องนะครับ เอาละเข้ามาสู่ประเด็นที่โปรยไว้ในช่วงต้นรายการนะครับ เดี๋ยวนี้ เสมือนว่าเราเปิดสภาเตือนภัยรับฟังทุกข้อมูลนะครับเพื่อบูรณาการ ลดความสูญเสียจากภัยพิบัตินะครับก็อย่างที่ทราบกันทันทีที่ท่าน นายกอนุทินชาญวีรกูลนะครับได้รับการโปรดเกล้าแต่งตั้งให้เป็นนายกคนที่สามสิบสองในวันนั้นท่านนายกอนุทินประกาศเลยนะครับหนึ่งในสี่ภารกิจหลักเร่งด่วนที่จะต้องทำทันทีก็คือจะพัฒนาระบบการแจ้งเตือนภัยนะครับจะถามอาจารย์ดอกเตอร์ไพบูลย์ว่าเอ๊ะถ้าเอ่ออย่างนี้มันจะมีแสงสว่างหรือเอ่อจะทำให้ทิศทางการแจ้งเตือนภัยล่วงหน้าเรามีความชัดเจนยังไงนะครับฟังอาจารย์ไพบูลย์นะอาจารย์เชิญนะ
ครับก็ <laughs> ผมผมได้ฟัง ท่านนายกรัฐมนตรีแถลงวันนั้นเนี่ยมันรู้สึกมีความสุขอย่างบอกไม่ถูกครับรู้สึกดีใจแทนประชาชนครับที่
อืมครับ
ท่านเนี่ยได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของระบบเตือนภัยผมคิดว่าสิ่งนี้เนี่ยมันคงอยู่ในใจท่านเพราะว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยอยู่ภายใต้ กระทรวงมหาดไทยซึ่งท่านเป็นรัฐมนตรีอยู่ใน ก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับท่านเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยซึ่งดูแลกรมบรรเทาป้องกันสาธารณภัย
อืม
นะครับศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติพวกนี้เนี่ยแล้วภารกิจตอนนั้นเนี่ยมันก็อาจจะยังไม่สำเร็จหรือยังไม่ได้ดีเท่าที่ควรท่านก็คงอยากจะทำเรื่องนี้เพื่อที่จะลด ความสูญเสียในเรื่องของภัยพิบัติธรรมชาติซึ่งรวมทั้ง
อืม
ในเรื่องของภัยแล้งแผ่นดินไหวน้ำท่วมวาตภัยอะไรต่างๆเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับเพราะว่าเรามีระบบเตือนภัยผ่านทาง ซี บี เอส ที่เราเรียกว่า Cell Broadcast เนี่ยนะครับซึ่งสามารถที่จะเข้าถึงประชาชนเนี่ยได้ทันท่วงทีหลังจากที่
อืมอืม ครับ
ที่เตือนภัยออกไปนะครับทีนี้ประเด็นเนี่ยมันต่อเนื่องผมอยากจะเล่าให้ฟัง
ครับ
นะครับก็คือว่า หลังจากแผ่นดินไหว ยี่สิบแปด มีนาเนี่ยนะครับแผ่นดินไหวพม่าเนี่ย
อืม
ทำให้ตึกสตงถล่มแล้วก็อาคารในกรุงเทพเสียหายเยอะเนี่ยนะครับ
อ่า
ตอนนั้นเนี่ยระบบเตือนภัยของเราเนี่ยพูดถึงว่า ล่าช้ามากนะครับเพราะว่ากว่าจะเตือนกันได้ก็หลังเกิดแผ่นดินไหวไปแล้วสามสิบนาทีอย่างเงี้ย
อืม อืมอืมอืม
ก็เลยมีประชาชนนะครับไปฟ้องศาลปกครอง ก็คือฟ้องหน่วยงานของรัฐ
อ่า
ซึ่งหน่วยงานของรัฐในที่นี้ก็คือขึ้นอยู่กับกระทรวงมหาดไทยคือฟ้องปภกับ ศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติว่าทำให้เขาเนี่ยนะครับไม่ได้รับการเตือนภัยในเวลาที่เหมาะสมทำให้เขาทำอะไรไม่ถูกในขณะนั้น
อ่า
นะครับ
อืม
ปรากฏว่าเขายื่นฟ้องตอน หลังเกิดแผ่นดินไหวคือประมาณเมษาเขายื่นฟ้องนะครับ
ครับ
ศาลปกครองเนี่ยท่านก็เมตตาท่านก็ตัดสินมาโดยรวดเร็วมากนะครับ
ฮะ
พิพากษาเมื่อวันที่สิบสองมิถุนา ก็คือผมคิดว่าเป็นคดีที่ ที่ศาลปกครองได้พิจารณาเร็วมากสิบสองมิถุนา
อืม
ก็ ปรากฏว่าหน่วยงานของรัฐแพ้คดีครับ
โอ
ศาลปก้ครองเนี่ยได้สั่งว่า ให้ หน่วยงานของรัฐเนี่ยปภเนี่ยนะครับ
ครับ
เตือนภัยหลังเกิดแผ่นดินไหวภายในหนึ่งนาทีแล้วก็ให้ดำเนินการภายในหกสิบวัน
โอ
อัน้นั้นคือคือ
อ่า
คือเป็นเรื่องที่ว่า ผมคิดว่าทุกๆส่วนเนี่ยก็ประชาชนหลายๆคนเนี่ยก็อยากจะได้การเตือนภัยที่รวดเร็วดังที่ศาลปกครองเนี่ยได้
ครับ
มีคำพิพากษาลงมานะครับ
อ่าอ่า
ผมก็ได้รับเชิญจากคณะกรรมาธิการนะครับพัฒนาระบบ
อ่า
เตือนภัยนะครับ ผ่านการสื่อสารและโทรคมนาคมของสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยเชิญผมไปให้ความเห็น
ฮะ
นะครับเพราะว่าเขาเรียกหน่วยงานก็คือที่ที่แพ้คดีนะครับทั้งโจทก์ทั้งจำเลยวันนั้นเนี่ยแล้วผมในฐานะที่เป็นผู้เชี่ยวชาญทางแผ่นดินไหวเนี่ย
ฮะ
ก็ไปสอบถามว่า
อ่า
เอ๊ะหนึ่งนาทีมันทำได้จริงหรือเปล่าไอ้นั่นคือประเด็น
อืมอืมนั่นสิ
อันที่สองถ้าทำไม่ได้เร็วที่สุดมันควรจะเป็นเท่าไหร่
ครับ
นะครับ
ฮะ
ทีนี้วันนั้นเนี่ย หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยก็ไปด้วยเพราะว่าการมาธิการก็ได้เชิญไปด้วยนะครับ
ครับ
ศูนย์เตือนภัยพิบัติก็อยู่ด้วย กรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยก็คืออยู่กันครบ ประเด็นอยู่ที่ว่า ทำไม มันถึงการเตือนภัยมันถึงล่าช้านี่ประเด็นที่หนึ่ง
อืม ครับ
พอมาดูแล้วเนี่ยก็คือว่าเราไม่สามารถที่จะทำได้ภายในหนึ่งนาทีตามที่ศาลสั่งด้วยซ้ำเพราะว่า
อืม
ปัจจุบันเนี่ย กรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยดังใช้การแปลผล นะครับแบบดั้งเดิมอยู่ก็คือพูดง่ายๆว่า
ฮะ
กว่าจะคำนวณ จุดศูนย์กลางแผ่นดินไหวและขนาดเนี่ย กรมอุตุเนี่ย ทำได้สิบนาทีหลังจากเกิดแผ่นดินไหวแล้ว
อืม
ประเด็นก็คือว่ากว่า ศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติหรือว่าป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเนี่ยซึ่งเป็นคนส่งข้อมูลให้กับระบบ Cell Broadcast เนี่ย ต้องหลังจากสิบนาทีไปแล้ว
อ่า
อ่าหลังจากสิบนาทีไปแล้ว ทีนี้
ครับ อืม
คลื่นเนี่ยที่มาถึง ประเทศไทยเนี่ยอย่างวันที่ ยี่สิบแปดมีนาเนี่ยภายในสี่นาทีกว่าๆเนี่ยคลื่นมันมาถึงกรุงเทพแล้วเขย่าพังเสียหายไปแล้ว
ยี่สิบแปด
คือ
อืม
พูดง่ายๆว่ามันไม่ทันการ
อืม
นะครับ มันไม่ทันการสิบนาทีเนี่ยแปลผลเนี่ยมันเตือนภัยอะไรไม่ได้เพราะว่าคลื่นมันผ่านไปเรียบร้อยแล้วเพียงแต่ว่าแจ้งได้ว่าเกิดเหตุแผ่นดินไหวที่ไหนแต่เตือนภัยไม่ได้
ครับ ครับ
การเตือนภัยเนี่ยหมายถึงว่า
อืม
แจ้งเตือนก่อนที่คลื่น ขนาดใหญ่ ที่ มีแรงสั่นสะเทือนต่ออาคารแล้วทำให้ผู้คนเนี่ยรู้สึกสั่นไหว
อ่า ครับ
นะครับแจ้งเตือนก่อนที่คลื่นนี้จะมาถึงเพราะฉะนั้นมันจะมีเวลาอยู่ไม่มากประมาณแค่สองนาทีแค่นั้นเองหลังจากที่ตรวจพบ
ครับ ฮะ ฮะ
ว่าแผ่นดินไหวเกิดขึ้นที่ไหนนะครับ
ฮะครับ
ทีนี้
ครับ
ทีนี้ประเด็นเนี่ยมันก็เป็นอย่างนี้ในเมื่อ กรมอุตุแปลผลช้าเนี่ยการเตือนภัยมันก็ช้าด้วยแม้เราจะมีระบบ
อ่า
ซี บี เอส แล้วเนี่ย มันก็ยังช้าอยู่ดีนะครับ
อืม
อันนั้นผมก็เสนอแนะไปแล้วว่ากรมอุตุเนี่ยต้องพัฒนาระบบการแจ้งเตือนภัยแผ่นดินไหวล่วงหน้าเนี่ย ให้เร็วกว่านี้จริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถที่จะทำได้ภายใน
ครับ
สิบถึงสิบห้าวินาทีอย่างอย่างที่ญี่ปุ่นเขาทำกัน นะครับ
อ่า
แต่ทีนี้เรายังพัฒนากันไม่
อ่า
ยังไม่ถึงไหนอันนั้นก็คือ
อืม
ก็คือเป็นเรื่องที่ว่าผมว่ามีข้อจำกัดหลายๆเรื่องแต่ประเด็นสำคัญเนี่ยก็คือว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ยุทธศาสตร์ในเรื่องของภัยพิบัติเนี่ยมันไม่มีไงครับ มันไม่มี
อ่า
นะครับมันไม่มีมาก่อนไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไหนนะครับมีแต่
อืม
มีแต่พอเกิดภัยแล้วเอางบกลางมาใช้ทั้งสิ้นเห็นไหมครับเป็นงบเยียวยาส่วนใหญ่เป็นงบเยียวยางบป้องกันก็ไม่ค่อยมีเพราะว่ามันไม่มีนโยบายเรือธงที่จะนำว่า
อ่า อืม
จะมา ดูในเรื่องของภัยพิบัติเรื่องของระบบแจ้งเตือนภัย
ครับ
พวกนี้เนี่ยทีนี้พอท่านนายกเนี่ย
ครับ
ตั้งเป็นนโยบายหลักในสี่ขาตรงนี้เนี่ยในหนึ่งในนั้นเนี่ยคือ พัฒนาระบบการแจ้งเตือนภัยตรงนี้เนี่ยโอ้ยผมฟังแล้วเนี่ยผมผมดีใจนะครับดีใจว่าโอ้ประเทศไทยเนี่ย
อืมครับ อ่า
มีโอกาสก็คือเห็นแสงสว่างอะว่าว่าถ้าท่านนายกเนี่ยสั่งการไปจริงๆเนี่ยมันจะต้องเร็วเพราะว่าอะไรเพราะว่า
อ่า
กรมอุตุอยู่กระทรวงหนึ่งปภอยู่กระทรวงหนึ่งใช่ไหมครับศูนย์เตือนภัยก็อยู่กระทรวงมาเพราะมันอยู่คนละกระทรวงกันคนละเจ้านายกันเนี่ยมันสั่งข้ามกระทรวงกันลำบากแต่ว่าพอท่านนายกเนี่ยมาเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยเองเนี่ยแล้วเป็นนายกเองเนี่ยก็สามารถสั่งการได้สองกระทรวงเนี่ยประสานงานร่วมกันบูรณาการได้ได้ดียิ่งขึ้นอันนี้ผมรู้สึกดีใจเป็นอย่างมากครับ
อ่า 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 ครับ ครับ อืม ครับ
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 ครับเพราะฉะนั้นก็ยังมองทิศทางเรื่องของระบบการเตือนภัยหลังจากนี้น่าจะมีทิศทางมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์มาก ยิ่งขึ้นนะครับแต่ว่าไอ้ประเด็นที่ศาลปกครองเคยสรุปออกมานะครับว่าไอ้ระบบการแจ้งเตือนภัยแผ่นดินไหวมันจะต้องแจ้งเตือนภายในหนึ่งนาทีณขณะนี้ก็ยังทำไม่ได้ใช่ไหมอาจารย์
ยังทำไม่ได้ครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ากรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยแปลผลเนี่ย
อืม
สิบนาทีเขาเขารับรองในสิบนาทีเขาทำเร็วกว่านี้ไม่ได้
ครับ
ทีนี้ผมว่า
ครับ
ถ้าจะให้ทำได้เนี่ยต้องทำยังไงเนี่ยอันนี้เนี่ยผมว่ารัฐบาลจะต้องไม่ปล่อยแล้วอะคือต้องไม่ปล่อยให้กรมอุตุเนี่ย
เออเออเออ ฮะ
ทำงานแบบนี้คือผมว่า
อ่าอ่า
อาจจะต้องพิจารณาตั้งคณะกรรมการเฉพาะกิจเพื่อพัฒนาระบบการแจ้งเตือนภัยแผ่นดินไหวล่วงหน้าเนี่ย ขึ้นมาเป็นคณะกรรมการระดับชาติหรือว่าอะไรก็แล้วแต่แล้วไปขับเคลื่อนในเชิงนโยบายกำกับติดตาม
ครับ ครับ นะ
นะครับ
อื
การทำงานตรงนี้เพราะว่าจะให้ปล่อยกรมอุตุไปเนี่ยกรมอุตุเนี่ยได้รับงบประมาณในการพัฒนาเครือข่าย
มครับ ครับ
ตรวจวัดแผ่นดินไหวเนี่ยเยอะมากเป็นระดับ หลายร้อยล้านเป็นพันล้านในสองสามปีที่ผ่านมาแต่
อืม
มันไม่ได้พัฒนาไปเท่าที่ควร นะครับเรากลับล้าหลังอยู่ประมาณสิบถึงสิบห้าปีด้วยซ้ำนะครับ
ครับ ครับ ครับครับผมผม
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย
ผมเชื่อว่าประ ฮะ
ครับเชิญครับครับ
ครับ ครับ ครับผมเชื่อว่าประเด็นนี้เนี่ยนะครับน่าจะ สะท้อนไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีนะครับซึ่งท่านจะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะครับเรื่องของการแจ้งเตือนภัยเรื่องแผ่นดินไหวที่มันยังล่าช้าอยู่นะครับเราคงได้บทเรียนจากกรณีที่เกิดแผ่นดินไหวที่พม่านะครับยี่สิบแปดมีนาคมเนี่ยนะฮะแล้วก็เกิดความเสียหาย มีคนเสียชีวิตในในในกทมเนี่ยนะครับมันเกิดจากการเตือนภัยที่เรายังมีข้อจำกัดอยู่ในขณะนี้นะครับมันก็จะต้องหาวิธีการที่จะต้องแก้ไขกันให้ได้นะครับหลังจากนี้อาอาจารย์อีกประเด็นหนึ่งอันนี้พูดถึงกันเยอะนะครับทันทีที่หมอดูผู้วิเศษออกมาทำนายทายทักว่ามันจะเกิดแผ่นดินไหวมันจะเกิดสึนามิวันนู้นวันนี้เนี่ยนะครับอาจารย์ไพบูลย์ก็จะโพสต์สวนไปทันทีเลยนะครับว่าโอ้มันเป็นไปไม่ได้นะครับอย่าไปเชื่อ นะฮะมันก็มีความคิดเห็นที่สะท้อนออกมาเหมือนกันว่าเอออาจารย์ไพบูลย์ฟังสักนิดหนึ่งไม่ได้เลยว่า มันก็มีคนเตือนก็ยังดีกว่าไม่มีคนออกมาเตือนอาจารย์เอออาจารย์ว่าไงอ่ะ
คือคือคืออย่างนี้นะครับเราเราเอาพูดในหลักการก่อนเนี่ย
อ่า อ่า
การคาดการณ์หรือว่ากับการเตือนเนี่ยมันคนละอย่างกัน
ครับ
คาดการณ์ว่าจะเกิดเนี่ย
อ่า
หมายความว่าคาดการณ์ว่าจะเกิดเหมือนอย่างร่องลึกนันไกเนี่ยถ้าเราติดตามเนี่ย
อ่า
รัฐบาลญี่ปุ่นหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยออกมาเตือนว่าภายในสามสิบปี นะครับโอกาสเกิดแผ่นดินไหวเมกะทรัสเนี่ยก็คือประมาณขนาดแปดขึ้นไปเนี่ยมีโอกาสเกิดขึ้น
อ่า อ่า ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในรอบสามสิบปีอันนั้นคือการคาดการณ์ เพราะการคาดการณ์เขารู้ว่าเป็นอย่างนั้นเนี่ยเขาต้องเตรียมการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องเตรียมทุกอย่าง
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสื่อสารกับประชาชนว่าถ้ามันเกิดเหตุต้องทำยังไงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะเตือนภัยยังไงอพยพยังไงก็คือพูดง่ายๆมีการซักซ้อมเตรียมการจริงๆแล้วอย่างญี่ปุ่นเนี่ยเขาเตือนภัยเรื่องร่องลึกนันไกเนี่ยมาก่อนหน้านี้เป็นสิบสิบปีแล้วนะครับอันนั้นก็คือโดยใช้
อ่า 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 อืม
ใช้ข้อมูลวิทยาศาสตร์ นะครับ
ครับ
มาคาดการณ์
ครับ
แต่ว่าไอ้ประเภทหมอดูเนี่ย
อ่า
ไม่มีข้อมูลอะไรเลยนึกไปนึกมาเห็นมันเป็นกระแสเอากับเขามั่งนะครับเตือนโน่นเตือนนี่เห็นไหมครับที่ผ่านมาเนี่ย
อืม อ่า
วันที่ห้ากรกฎาเนี่ย
อ่า
วันที่ห้ากรกฎาเนี่ยหมอดูที่ออกมาเนี่ยบอกแล้วก็ไปเชื่อนิยายของญี่ปุ่นมั่งอะไรมั่งมาผสมโรงเนี่ยนะครับ หกจังหวัดอันดามันเนี่ยเสียหายในเชิงเศรษฐกิจที่คนยกเลิกการท่องเที่ยวและคนไม่ไปเที่ยวเนี่ย
อ่า ครับ
ไม่รู้สักเท่าไหร่นะครับ
อ่า
เกิดความเสียหายเพราะว่าอะไรเพราะว่าไปตื่นตระหนกกับหมอดูนี่แหละครับ
อ่า
ทีนี้
อืม
ผมผมมีอีกอย่างหนึ่งผมไม่ได้โทษหมอดูอย่างเดียวนะครับ
อ่า อ่า
นักวิชาการบางท่าน อินฟลูเอนเซอร์บางคนเอากับเขาด้วยนะครับ
เออ เออ อ่าอ่า
เอากับเขาด้วยโดยที่
อ่า
ใช้ความรู้สึกนะครับไม่ได้ใช้ข้อมูลวิทยาศาสตร์มาอ้างอิง
อ่า
บอกว่าจะเกิด
อ่า
ภูเขาไฟระเบิดใต้น้ำมั่งจะเกิดสึนามิซึ่งอันนั้นเนี่ยมันเป็นการ คาดคะเน นะครับแต่ว่า
อืม ครับ
พอเอามาพูด
ครับ
ในช่วงที่มันเป็นกระแสเนี่ยคนก็เลยยิ่งกลัวกันไปใหญ่แล้วท้ายที่สุดแล้วมันเกิดความเสียหายมากกว่าเป็นผลดี
นะ ครับ
ทีนี้ผมจะเรียนอย่างนี้นะครับหลังสองห้าสี่เจ็ดเนี่ย
ครับ ครับ นะ
หมอดูทุกสำนักเนี่ยนะครับผมเช็คมาตามหลังที่ผมโต้แย้งเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะในทางวิชาการเนี่ย
อ่า
เหตุการณ์แผ่นดินไหวไม่สามารถที่จะระบุได้
ครับ
อย่างถูกต้อง เพราะว่าเราต้องระบุขนาดนะครับแล้วก็จุดที่เกิดแล้วก็เวลาไหนเนี่ย
อืม
เพราะฉะนั้นโดยทางทฤษฎีก็คือยังทำนาย ไม่ได้นะครับ
ฮะ
ยังทำนายไม่ได้
ฮะ
แล้วที่สำคัญก็คือ จากสองห้าสี่เจ็ดเป็นต้นมายี่สิบปีเนี่ยยังไม่มีหมอดูคนไหนทำนายถูกแม้แต่คนเดียว
จริงเหรออาจารย์
นะครับ จริงครับ
จริงเหรออาจารย์ อ่า
จริงครับ
อ่า
เพราะว่าการทำนายถูกก็คือต้องบอกว่าเกิดที่ไหนเมื่อไหร่
อ๋อ
แล้วก็ขนาดเท่าไหร่
อ่า
อย่างวันนี้เนี่ยถ้าผมบอกว่าวันนี้จะมีแผ่นดินไหวทั่วโลก
อ่า อ่า
ประมาณยี่สิบครั้งผมถูกแน่นอน เพราะมันไหวอยู่แล้วว่า
<laughs>
วันหนึ่งเนี่ยไหวประมาณยี่สิบห้าถึงสามสิบครั้งมันเกิดทั่วโลกมันไหวปกติอยู่แล้วแต่ผมก็บอกไม่ได้ว่ามันไหวที่ไหนแต่ว่าถ้าให้ตีขอบเข้ามาเนี่ยผมบอกว่า
ครับ อืม
วันนี้เนี่ยแผ่นดินไหวรอบวงแหวนไฟเนี่ยจะเกิดประมาณสิบครั้งผมก็ถูกอีก
ครับ ครับ
เพราะว่าแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ของแผ่นดินไหวทั่วโลกมันไหวที่แนววงแหวนไฟเห็นไหมครับ
ฮะ
แต่ผมบอกไม่ได้ว่ามันไหวเมื่อไหร่ขนาดเท่าไหร่ผมบอกไม่ได้เพราะฉะนั้นเอาไปใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้เลย
ฮะฮะ ครับ ฮะอาจารย์ไพบูลย์กำลังจะบอกว่าถ้าอาจารย์ไพบูลย์ไปเป็นหมอดูจะทายแม่นกว่านี้อีก
<laughs> อันนี้ผมใช้หลักวิชาการครับใช้หลักวิชาการ
อ่าอาจารย์ อาจารย์มันมี มันมีประเด็นอีกประเด็นหนึ่งอาจารย์ ก็ในเมื่อนักธรณีวิทยานักวิทยาศาสตร์ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าแผ่นดินไหวมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่แต่หมอดูผู้วิเศษเขาบอกได้ ผู้คนสังคมเขาก็เลยไปสนใจสิอาจารย์ตรงนี้จะอธิบายยังไงอาจารย์
ครับถูกต้องครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเพราะว่าเราต้องเราต้องยอมรับตามตรงนะครับว่า
อืม อ่าอ่า
ว่า คนไทยเนี่ยอ่านหนังสือน้อย และที่สำคัญก็คือ
อ๋อ อ่า
ความรู้ในเชิงวิทยาศาสตร์เนี่ย
ครับ
ไม่ได้มากพอนะครับไม่ได้มากพอเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ ฮะ
พอ นักวิชาการบอกไม่ได้เนี่ยเขาก็ต้องไปเชื่อหมอดูมันก็ธรรมดาเพราะยังไงก็ตามเนี่ยถ้าเราแม้จะคนไม่เชื่อเนี่ย
ฮะ ฮะ
คนที่อยู่ข้างเคียงก็จะบอกว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่เรามาตายกับวลีนี้อีกนะครับ
อืม
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ก็เยอะก็เลยยิ่งไปกันใหญ่เพราะฉะนั้นสังคมเราเนี่ยอยู่กับ
อ่า อ่า ครับ
หมอดูแล้วก็ติดอยู่กับวลีที่ว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่เนี่ยครับมันก็เลยทำให้ปฏิบัติการของหมอดูทั้งหลายเนี่ยทำงานอย่างได้ผล
ครับ
เพื่อผลประโยชน์บางอย่าง
ครับ ครับ
ไม่ใช่การเตือนภัยครับแต่เวลาบอกเนี่ยบอกโอ๊ยเขามาเตือนเนี่ยก็ดีแล้ว
ครับ อ่า อ่านั่นสิ
ทุกครั้งที่เตือนเนี่ยผมถามว่าทุกครั้งที่เตือนเนี่ยได้ใช้ประโยชน์จากการเตือนหรือเปล่า ถ้าเตือนแม่นจริงเนี่ยแผ่นดินไหวยี่สิบแปดมีนาเนี่ย
อ่า
คงไม่มีคนตายที่ตึกสตงเพราะว่าแจ้งเตือนให้คนเนี่ย
อ่า
อพยพลงมาทันใช่ไหมอ่า
อ่า ครับ
แต่ทำไมถึงตายอ่ะเพราะว่ามัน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 บอกไม่ได้ไงว่ามันมันไหวเวลาไหนเมื่อไหร่ถูกไหมครับ
ครับ อืม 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 ครับ ครับอ่าผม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 ก็สนใจอยู่ที่อาจารย์ไพบูลย์บอกว่า คำที่บอกว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่เนี่ย เอ่อเอาเข้าจริงๆคนที่กำลังลังเลว่าจะเชื่อดีไม่เชื่อดีเนี่ย นะแต่พอได้ยินคำว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่เขาอาจจะ กลายเป็นว่าไปเชื่อเลยก็ได้นะอาจารย์
นั่นสิครับนั่นเลยครับ
เพราะ เชื่อไว้ก่อนดีกว่า
ใช่ใช่ใช่ก็คือพูดง่ายๆว่าเชื่อเสียหน่อยก็ไม่เสียหายอะไรอย่างนั้นนะคือไม่
อ่า ครับครับ อ่า อ่าอย่าลบหลู่อย่าลบหลู่
เชื่อเชื่อเสียหน่อยก็ไม่เสียหายก็ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ก็มันก็ติดคำคำนี้มาตั้งแต่เด็กแล้วล่ะนะครับทุกคนฝังหัวอยู่แล้วนะครับ
ครับ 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 ครับครับ อันนี้ก็ต้องติดตามข้อมูล ด้วยความใช้วิจารณญาณนะครับแล้วก็ในเรื่องของแผ่นดินไหวก็เน้นย้ำในเชิงวิทยาศาสตร์ว่ายังไม่มีใครที่จะคาดการณ์พยากรณ์ได้อย่างแม่นยำเพราะมันมีองค์ประกอบคำว่าทายแผ่นดินไหวได้อย่างแม่นยำจะต้องบอกว่าไหวที่ไหนขนาดเท่าไหร่นะ
ครับ
มันจะมีองค์ประกอบในอันนี้คือแม่นยำแต่ที่ผ่านมาเป็นการคาดการณ์นะครับคำคาดการณ์ก็ไม่ควรที่จะทำให้ผู้คนสังคมเกิดความตระหนกนะครับวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์ดรไพบูลย์นวลนิลเป็นอย่างสูงนะครับโอ้โหอยากจะคุยกับอาจารย์อีกเยอะแยะหลายเรื่องเลยนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
อ่า ครับ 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 ครับครับ ครับ ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับเอาละคุณไลล่าคุณอรณิชาเดี๋ยวติดตามข้อมูลอื่นๆกันต่อครับ